สวัสดีทุกๆคนวันนี้นะคะโป๊อยากให้ทุกคนได้ดูสนามที่เฮี้ยนเตียนนะคะ <laughs> มิสเตอร์ขยันเมื่อวานนี้วันอาทิตย์นะคะ ไถสนามโป๊ก็ลืมไง พอกลับมาจากที่ทำงานตัวเองนะโป๊เพิ่งไปทำงานกลับมานะคะ ตอนนี้ประมาณใกล้ๆบ่ายสองนะคะโป๊เห็นสนามเตียนมากเลยก็นึก เอ๊ะ ใครมาตัดสนามหญ้าให้เราอ๋อนึกได้มิสเตอร์ตัดเมื่อวานนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูให้ดูสนามกันก่อนละกันนะ นี่คือหน้าบ้านนะคะ ตรงนู้นมีเห็ดด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูเห็ด แล้วก็อันนี้คือด้านข้างนะคะ อ่าเดินไปหลังบ้านเล็กน้อย เลี่ยนเตียนสวยเลยใช่ไหมล่ะ นี่นะคะ แต่ตรงนี้ <laughs> ตรงนี้ต้องเป็นหน้าที่ป้าโอ๊ตในการเล็มนะ แล้วเครื่องเล็มอ่ะ ก็พังเว้ย เครื่องเล็มพังก็ต้องใช้มือดึงอะจ๊ะ ยังไม่ทำหรอก ตรงนั้น <laughs> ตรงนั้นนะโป๊ตไม่ค่อยจะอยากย่างกรายเข้าไปอ่ะ ที่โดนผึ้งต่อยเนี่ย ไม่ไหว อ่ะเดินอ้อมไปด้านข้างอีกด้านหนึ่งนะคะ มีเรื่องจะมาเมาส์มอยให้ฟังเล็กน้อย แต่ก่อนจะเริ่มเมาส์มอยคุยก่อน นี่ดูข้างบ้านนะว่าเห็นกันชัดเจน ข้างบ้านสูงกว่าไง บ้านเรานี่เฮี้ยนเตียนสวยงาม อันนี้บ้านน้อยนะคะ แล้วก็ดูไปทางด้านหน้าบ้าน นานนะคะ แล้วก็บ้านน้อยหลังนี้ของเรานะคะ นี่คือลูกสนนะคะ อยู่ในเขตของข้างบ้าน เขาบอกว่าปีหน้าเขาจะโค่นมันโปละเสียดายเสียดาย แต่เพื่อความปลอดภัย เพราะว่าถ้าพายุมาแล้วมันล้มเข้าบ้านนี่อันตรายนะคะ ก็ต้องแล้วแต่ นี่นะคะเห็ดใหญ่ไหม เห็ดอะไรก็ไม่รู้โป๊ไม่เก็บหรอกเห็ดอะเพราะว่าโป๊ซื้อกินที่ตลาดดีกว่า แต่เห็นสาวๆในต่างประเทศอะเขาเข้าป่าเก็บเห็ดกัน นี่นะคะ ใหญ่มาก ใหญ่เท่าฝ่ามือเลย ไม่รู้เห็ดอะไร อันนี้แหว่งไปแล้ว นี่นะคะ ตามนั้นเต็มเลย ใบไม้มีเริ่มเปลี่ยนสีบ้างเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ร่วงนะคะ อากาศเย็น เมื่อกี้เช็คอุณหภูมิอยู่ที่ หกสิบ ฟาเรนไฮต์เท่ากับ หนึ่งจุดห้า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 หก เซลเซียสนะคะ จะยืนคุยกันตรงนี้ไหวไหมเนี่ย น่าจะไม่ไหว เดี๋ยวไปหาที่นั่งดีกว่าป้าโอ๊ตจะมาบอกกับทุกๆคนที่เป็นมนุษย์เงินเดือนนะคะ เป็นมนุษย์เงินเดือนแบบธรรมดาทั่วๆไปที่ไม่ได้เกิดมาเป็นคนในครอบครัวที่มีอันจะกินมีเงินเยอะมากมายอ่ะ คือเป็นบุคคลทั่วๆไปที่ต้องทำงานเองแล้วก็สร้างเนื้อสร้างตัวเองเนี่ยนะ ให้ทุกคนได้รู้จักช่องของน้องป้าโอ๊ตนะ เขาเล่าประสบการณ์ตั้งแต่เรียนจบเลยนะคะ ว่า มีความเป็นมายังไงหางานยังไง จนกระทั่ง ได้เงินเดือนหลักแสน ไปแวะเวียนดูนะช่องเขานะคะ ช่องเขาชื่อว่า Extra พัทริยานะคะโบก็เพิ่งรู้ว่าน้องโบน่ะเขาไปหางานยังไงไปยังไงก็ตอนที่เขาเล่าเนี่ยแหละนะ
รอบนี้เป็นรอบที่สาหัส มันไม่ perfect สวยหรูหรอกเธอดูเอง แต่มันก็อยากที่จะมาเล่าให้ฟังว่าบางคนมองว่าทำงานมาตั้งเกือบครึ่งชีวิตแล้วอะเฮ้ยเงินเดือนยังไม่ถึงหลักแสนแล้วเมื่อไหร่มันจะได้วะ
เพราะโบ๊ทก็ไม่เคยรู้เพราะว่าเราสองคนเนี่ยแตกต่างกันมากโบ๊ทไม่มีความทะเยอทะยานเลยแล้วก็เวลาทำงานเนี่ยโบ๊ทไม่ค่อยใส่ใจในการทำงานไต่เต้าโบ๊ทไม่ค่อยเลือกเลยอะถ้าเลือกได้นะไม่ได้เลือกที่จะทำงานในบริษัทใหญ่ๆหรือก็มีองค์กรที่มีระดับไต่เต้าลูกน้องหัวหน้าหัวหน้าหัวหน้าหลายๆระดับอะโบ๊ททำแบบนั้นไม่ทนเคยทำไหมเคยทำเป็นโรงงานอุตสาหกรรมนี่แหละแล้วก็ทำไม่ทนไม่เคยทำถึงเดือนเลยนะแบบนั้นอะเวลาที่โบ๊ททำงานที่ไทยเนี่ยนะเป็นยังไงส่วนใหญ่ก็จะเป็นบริษัทที่มีเจ้าของแล้วก็เราขึ้นตรงกับเจ้าของเลยหรือเป็นบริษัทที่มีพนักงานไม่กี่คนอย่างนี้โบ๊ทมีทำวิดีโอเล่าไว้แล้วว่าก่อนมาอเมริกาเนี่ยทำอะไรมาบ้างไปแวะฟังกันได้วิดีโอนั้นเนี่ยยาวนานเป็นชั่วโมงเลยเตรียมน้ำเตรียมขนมเตรียมอะไรทุกสิ่งสรรเอามานั่งขบเคี้ยวกินไปด้วยระหว่างฟังก็แล้วกันนะวันนี้มาแนะนำน้องสาวป้าโอ๊ตอีกคนหนึ่งแล้วคุณสนใจก็ไปเยี่ยมชมช่องของเขานะคะแล้วคิดว่าน่าจะมีสาระดีๆที่เป็นประโยชน์ให้กับคุณบ้างไม่มากก็น้อยแล้วคนที่รักน้องหมานะคะน้องสาวโบ๊ทก็รักน้องหมาแต่ว่าหมาที่เขาเลี้ยงอยู่ณวันนี้ปัจจุบันนี้นะเป็นชุดสุดท้ายเหลือแค่สองตัวน้องเขาแก่มากถ้าน้องเขาไม่อยู่แล้วเนี่ยน้องสาวโบ๊ทก็ไม่เลี้ยงแล้วล่ะเพราะว่าตัวเองก็แก่แล้ว <laughs> เอาละค่ะขอบคุณทุกคนเลยนะคะที่เข้ามาดูวิดีโอป้าโอ๊ตวิดีโอนี้นะคะมาแนะนำน้องสาวป้าโอ๊ตอีกคนหนึ่งเข้าวงการยูทูบเบอร์ด้วยกันนะคะแวะไปดูนะไปแล้วบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ